สวัสดีครับเมื่อนี้มาอยู่กับช่องน้องตั๊กกี้ครับ เมื่อนี้พามาเบิ่ง ไถฟอร์ดครับ 6610ครับเสื้อลาย น่าจะเป็นรุ่น2ครับเพราะรุ่น2กับรุ่นน่าจะเป็นรุ่น2ครับเพราะรุ่น3มันเป็น หัวสีด ปั๊มเฮ็ดครับหัวสีดเตี้ย มาดันอยู่ใกล้ๆครับเฮ้ยถ่ายเบิ่งครับ กระปานกระแท่น้อยนึงว่าสัน ครับ3คนครับรุ่นนี้คนคุ้มคาง2ครับ คุ้มคาง2โอ้ตำต่อครับตำต่อถอนเลยครับโอ้ แห้งดีครับกำลังดีครับ ย้อนครับย้อนซ้ายครับย้อนซ้าย ย้อนซ้าย คนสองคนมาคุ้มคางซ้ายครับผู้หนึ่งคุ้มคางขวาครับเร่งใบมีดครับ ผู้ขับนี่ครับย่างเดียวครับ โอ้แบบแรงครับแบบแรง อาจจะสั้นจักหน่อยครับ เฮ็ดยังไงเนี่ย หน่วยเดียวนี่ หน่วยเดียวนี่บ่ บ่ดันคูนโน่นปลูกหญ้าครับเนี่ย ไปเนี่ยแต่มันบ่ไงครับฝนตกมาใส่ ดีเนี่ยครับฝนตกมาใส่เนี่ย ดินกับดินทรายครับดันง่ายแต่ว่าสิอยากย้อนเนี่ยครับ ตัดเต็มใบมีดมาเลยครับ ใบมีด เป็นสีอยากงำเนี่ยก็น้อยครับ ใบมีด ท่านนี่อยากดังเสียงใหญ่ๆครับบ่ดังเสียงน้อยครับบ่ดังเสียงแปดๆครับ อยากดังเสียงใหญ่น้อยครับ ดันช่วงบ่ไกลนะครับดันช่วงประมาณ30 เมตรครับดันจ่อๆครับ กำลังยังดีครับเฮ็ดเครื่องมาไหมครับ เฮ็ดเครื่องมาไหมว่างหันกับ ลูกปืนแตกครับสอมมาแล้วลูกปืนคาดแตก เฮ็ดมาไหมเลี้ยงปานหยังครับบาดนี่เลี้ยงคาดออกไว้แล้ว ล้อหน้ากระยางไหมครับล้อหน้า เปลี่ยนยางล้อหน้ามาไหม สังเกตควนรถครับรถแรงนี่ควนมันต้องหลายครับรถแรงนะ โอ้ตำต่อครับตำต่อ เอาออกมาครับออกมาครับ บ่ออกครับบ่ออกต่อไงครับต่อไงครับ ย่ามันฆ่าต่อคือต้นกระบะไฟพ่อครับ ต้นกระบะไฟฆ่าต่อครับ มาก่อต่อมาก่อต่อออกจากกันแค่รถฆ่าต่อครับออกเอาอะไรเดินเอาอะไรถอยเอาอะไรครับ แต่ไม่โค้มันยกออกซะครับ ต้นกระบะไฟรถแห้งครับ แต่ว่านี่ก็ว่าเหยียบแห้งปานต้นกระบะไฟแล้วครับเนี่ย ต้นกระบะไฟใส่เต็มที่ครับ เอาหากไม่สีกเลยครับโอ้ ใจว่าขาดครับใจว่าขาดครับโอ้ โอ้แห้งครับแห้ง ใจเง่าครับใจเง่า กันใบมีดเฮ็ดโค้งไว้คือต้นกระบะไฟครับที่เงี้ยนๆจังไว้เนี่ยที่ดันดีครับ อันนี้มันเป็นที่อยากงำมันอยากนักรถเนี่ยครับต้นกระบะไฟใบมีดดินหมุนลุยๆเลยครับต้นกระบะไฟ เอาล้อหน้าไปยังคือเป็นแนวเนาะล้อหน้าเนาะ <laughs> ล้อหน้าก็หมุนไปคนละทาง ล้อหน้าคือเลี้ยวเองล้อหน้าเนี่ย ล้อหน้าคือเลี้ยวเอง ล้อหน้าคือเลี้ยวเอง <laughs> ล้อหน้าอยากเสียศูนย์จักหน่อยครับล้อหน้า พยายามมาถอยไปไกลมันอยากจุ่มเขาครับ เดินหน้ากระจากออกครับถอยหลังยุ่มเขาครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้ซ้ำนี้ก่อนครับ ขอบคุณที่มารับชมช่องน้องตักกี้ครับฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe น้องตักกี้ด้วยครับเด้อ เดี๋ยวพบกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ